สวัสดีครับ ผมช็อกโก้จาก ChocoBoy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin Serve Global นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องกิจกรรมใหม่ของวันนี้ หรือเพื่อนๆน่าจะ รู้จักแล้วล่ะ น่าจะได้เล่นกันแล้ว มันก็คือ RO แปดแปดแปด ไม่ใช่นะครับ เป็นคล้ายๆ emo เอ่อคล้ายๆ Slot Lab แต่มันเป็นชื่อกิจกรรมว่า Emoji Machine นะครับ ก็กิจกรรมนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันมีข้อดีอยู่อย่างเดียวเลยที่ผมว่าคนจะเล่นกิจกรรมเนี้ยก็คือเฟืองแดงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเฟืองแดงเนี่ยดูแล้ว มันหายากมากแต่ว่า ถ้าใครไม่มีงบเล่นนะครับมันมันมันจะหมุนครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ ยี่สิบเหรียญแมวก็ตีไปกลมๆครั้งละยี่สิบบาท ครั้งละหมุนละยี่สิบบาทโอกาสออก ศูนย์จุดสามเก้า ว่ากันตรงๆก็คือหมุนพันครั้งออกสามสิบเก้าครั้งหรือหมุนร้อยครั้งออก ไม่ออกเลย แค่นั้น <laughs> ถามว่า rate rate แย่ไหม rate แย่นะครับจริงๆ rate มันไม่ได้เยอะนะสมมุติถ้าหมุนร้อยครั้งเอายี่สิบบาทคูณร้อยคือ สองพัน เลยนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า คุณต้องหมุน หนึ่งพัน ครั้งหรือ สองหมื่น ซึ่งจะมีโอกาสได้แค่สาม ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีโอกาสได้แค่ประมาณสี่อันนะซึ่งผมว่า rate มันก่ำหมามากอะคือ ถ้ามีงบก็จัดเลยฮะจัดทุกดอกไม่ต้องสนใจแต่ว่าถ้าไม่ค่อยมีงบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตนะครับเฟืองแดงมันจะหาได้จากการที่เอาเปลือกไข่ตรงนี้นะครับ มาผสมผมไม่แน่ใจว่าผมมีเปลือกไข่ไหม นะครับแต่ผมเลื่อนให้ดูก่อนว่าเปลือกไข่รูปร่างมันเป็นยังไง ในในนี้ไม่มีโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูช่องช่องของของหน้ามันเลยก็ได้อ่าตรงเปลือกไข่จะรูปหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ครับซึ่งไอไอเปลือกไข่อันเนี้ยมันจะสามารถได้จากการล่า เอ็ม วี พี ซึ่งตอนนี้เกมมันเหลี่ยมครับมันยังไม่เอาเข้ามาหรอกเพราะว่ามันต้องการให้เพื่อนๆเสียตังค์ก่อน ทีนี้ถ้าใครรีบมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออ่าคุณต้องหมุนอย่างต่ำสามร้อยห้าสิบครั้ง สามร้อยห้าสิบครั้งก็เอายี่สิบบาทคูณไป เจ็ดพัน บาทกลมๆนะครับ อ่าจริงๆมันมีโปรนะจริงๆมันไม่ถึงหรอกแต่ว่า กลมๆก็ประมาณนี้ รวมโปรแล้วก็น่าจะเหลือสัก สี่พัน ห้าพัน หรือว่า อะไรประมาณนั้นเพื่อให้ได้เฟืองแดงชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นการันตีนะครับเนี่ยเฟืองแดงมันจะได้เนี่ยเปลือกไข่ทั้งหมดเลยห้าอันก็มารวมกันห้าอันรวมกันก็จะได้เฟืองแดงหนึ่งอัน ทีนี้ ถามว่าเฟืองแดงเนี่ยมันดีมากไหมอ่าผมเปิดตัวอย่างเป็นคร่าวๆให้ดูนะครับซึ่ง ถามผมนะผมว่าดีโคตรครับดีแบบดีชิบหายไวป่วงเลยแต่ว่าก็แลกมากับน้ำหนักเจ็ดแล้วก็ หายากนะครับทีนี้เราลองมาดู preview skill หลังก่อนนะครับว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเฟืองอ่ะ เราแทบ มันแทบจะคล้ายกับเฟืองที่เป็นเฟืองทองเลยเพียงแต่ว่า บางอันมันจะดีกว่ามากอย่างเนี้ยครับ Co-processor เนี่ยก็ลด cooldown อ่าลดขอโทษครับลด fixed cast กับ variable cast time อย่างละสามสิบก็เยอะนะเยอะเยอะมากๆเลยหรือ core overload ที่แบบสไนชอบใช้กันอันนี้ก็สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าไปใช้ อ่า core overload เร็ว ของเฟืองทองมันจะได้เร็วเจ็ดซึ่งมันจะได้ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เฟืองแดงอะครับ ผมแนะนำว่าใช้เฟืองทองดีกว่า เพราะว่ามันใส่ได้เยอะกว่าแล้วมันหาหาง่ายกว่ามากเลยตอนนี้ แต่ถ้าเล่นบางอาชีพหรืออย่างเช่นนักเวทหรือ พระหรืออะไรประมาณนี้มันจะมีเฟืองบางเฟืองที่แบบสายนั้นๆจำเป็นจะต้องใช้อะอย่างอย่างนักเวทก็จะมีเนี่ยครับ Element Insight Protocol นะครับ อันนี้มันก็คือเวลาเรายิงเวทออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำ damage มีโอกาส สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage เหมือนฝั่งตรงข้ามแพ้ธาตุนั้นๆนะครับเหมือนเวลาเรายิง Meteor ไปอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนว่าทำ damage เหมือนกับว่าศัตรูเป็นธาตุดิน นึกออกไหมฮะหรือถ้าเราใช้ Gravity มันก็จะเหมือนกับศัตรูเป็นก้าเป็นเป็นธาตุ Ghost damage ก็จะคูณสองโดยประมาณนะครับ ไอไอไอตรงเนี้ยแหละคือที่ผมคิดว่า Wizard ควรจะต้องมาหา เพราะส่วนอื่นๆนะผมมองว่าใช้แทนกันได้ แต่มีอีกอันนึงที่แทนกันไม่ได้เลยก็คือ Water Ball ถ้าใครแบบชอบเล่น Water Ball นะครับ จะรู้ว่าไอ้ Water Ball level แปดเนี่ยมันจะชาร์จ มันจะยิงได้หนึ่งครั้งแล้วมันชาร์จสามวิ แต่อันเนี้ยคือ Water Ball level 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 สิบเนี่ยมันจะชาร์จทุกๆหนึ่งวินาทีเลย ซึ่งมันเอาไปใช้ใน พี วี พี หรืออะไรเงี้ยได้ดีมากเลย เพราะว่ามันชาร์จยิงชาร์จยิงชาร์จยิงแบบแบบเร็วมากครับ ไม่ต้องรอแทบไม่ต้องรอ delay เลย ในจังหวะที่แบบมันมันรอเราสามารถ spam skill อื่นเข้าไปได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่น อย่างไซโคอย่างเงี้ยอ่ะที่เป็น Gravity Field ซึ่งแบบหาเลเวลเจ็ดใช้มันก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่างกัน แปดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องมานั่งหาไอ้พวกนี้ด้วยผมผมว่ามันมันเปลืองเงินมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้ามีงบก็จัดครับอย่างที่บอกแต่ถ้าไม่มีงบหรือว่ามีงบน้อยก็รออนาคตดีกว่ามันก็น่าจะอัปเดตเข้ามาไม่เกินสองเดือนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู กิจกรรม RO แปดแปดแปด กันต่อนะครับ อันนี้ผมหมุนไปแล้ว แต่ว่าก็ ตอนหมุนผมก็ลืมไปว่าผมควรจะต้องอัดคลิป <laughs> ทีนี้ผมก็ มาอัดตอนที่หมุนหมดแล้ว แต่เดี๋ยวรอรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมลองเงินเดือนออกก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดหมุนอีกรอบหนึ่งมาลองหมุนให้เพื่อนๆดูว่ามันเกลือขนาดไหนครับ จริงๆเพื่อนๆก็ดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นก็จะรู้แล้วแล้วแหละว่าเออมันมันมันได้ยากนะ มันมันไม่ได้ได้ง่ายเลยอ่ะทีนี้มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น Redeem Shop ทีเนี้ยตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากครับเอามาแลกของ ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆจะแลกเลยอยากแลกอะไรก็ก็แลกไปได้เลยครับ เอ่อไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็จะแลก อันนี้แหละ ไข่กาชาอันนี้เอาไว้มามาไว้สุ่มเฟืองแดง ซึ่งผมก็แลกหมด max เลย มีเท่าไหร่แลกหมด ซึ่งผมก็สุ่มไปเยอะนะเนี่ยแลกมาได้สี่สิบห้าสิบฟองแล้วเนี่ย แต่ก็เพื่อให้ได้เฟืองแดงก็ได้มาได้มาก็ถามว่าเยอะไหมเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าได้มาถึงเจ็ดอันไหม ผมจำไม่ประมาณเจ็ดอันนะจากการสุ่ม แต่ว่าอันนี้ผมผสมไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เหลืออยู่เจ็ดอันจริงๆได้มาเกินนะครับ เพราะมันมีการันตีด้วยแล้วก็จากการสุ่มหมุนด้วย ก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็ <laughs> ดีอันเดียวครับ ดีแค่อันนี้ ซึ่งผมเล่น Meteor ไม่ได้เล่น Gravity ก็เหมือนแค่เอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวก็ไม่ได้ ไม่ได้ยิ้มเท่าไหร่อ่ะก็ก็ใช้ได้ครับ ก็ดีดีกว่าไม่ได้ แต่อีกอันนึงที่ได้ใช้ก็เป็น Bloodthirst ก็อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเนี่ยแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วเอามา combo คู่กับอ่า Mana Rend Boost ก็คือแบบแรงขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าถ้ามันแบบมันมันส่งผลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมติยืนไกลสุดแล้วก็ตีตัวเลือดเต็มก็บวกอีกเจ็ดอีกเนี่ยแหละอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันก็ทำทำให้ damage อ่ะ มันสูงขึ้นมาเยอะเลยครับ ทีนี้ ในในกิจกรรมเนี้ยมันจะมี อ่าอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันดีมากๆเลย ผมคิดว่าอ่าบางบางคนก็จะเรียกว่าเติบโตเนาะแต่เดี๋ยวอ่ะดูจากตรงนี้นะครับ แต่แต่บางคนก็คิดว่ามันมันไม่ไม่ไม่เติบโตหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ไม่ได้แย่ครับถูกไหมมันก็มันก็ดีนะ มันไม่ได้แย่เลย มันมันโอเคแหละ ของที่เขาแจกมันอาจจะดูก่ำไปนิดนึง แต่ก็ อืม ผมว่ามันมันทำให้ผมได้ได้ได้ดีกว่าเอาไปหมุนแบบเอาไปเปิด สุ่มชุดแฟร์หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้สุ่มชุดแฟร์มันมีแค่ได้กับเกลือถูกไหมครับ แต่อันเนี้ยต่อให้เราเกลือเราก็ยัง เราก็ยังได้อย่างอื่นมา ซึ่งผมอ่ะ สุ่มได้สุ่มสัตว์มาเป็นร้อยใบเลยนะ แล้วก็ได้โอริใหญ่กับอีลูใหญ่เนี่ยรวมๆกันหมายถึงหลังหลังเอามาผสมแล้วเนี่ย ได้อีกร้อยกว่าก้อน ซึ่งเอามาตีบวกได้เยอะมากเลยเนี่ย ผมตีบวกทั้งตัวไปแล้ว ตอนนี้เป็นบวกสิบสี่แล้วเห็นไหมก็เท่ากับวันนี้ผมได้บวกสิบสี่มาสอง สามชิ้น เออสองชิ้นขอโทษครับ ได้ได้สิบสองชิ้นเป็นรองเท้ากับผ้าคลุม แล้วก็ได้บวกสิบห้ามาเป็นประดับหนึ่งจากการจากการเล่นกิจกรรมนี้แหละ ซึ่งผมคิดว่าเติมเงินอันเนี้ยก็ คุ้มไหมสำหรับผม ผมว่ามันโอเคนะ เพราะมันมันทำให้เราแบบ ได้เล่นสนุกด้วย มีโอกาสได้เฟืองแดงด้วย ซึ่งถ้าได้ก็เก่งด้วย แต่ว่าถ้าเราเกลือจัดจริงๆอ่ะ เราก็ยังได้ของพวกเนี้ยมาอัพตัว ซึ่ง ซึ่งถามว่ามันเป็นของที่จำเป็นจะต้องใช้ไหม ผมบอกเลยว่าจำเป็น มันแทบทุกอันคือจำเป็นหมดแหละ แทบทุกอันเลยนะ ยกเว้นก็ <laughs> อันนี้แล้วก็จำเป็นแหละ แต่ก็ผมก็ไม่ได้อยากได้อะนอกนั้นก็คือจำเป็นหมดเลย ทุกอันคือใช้ใช้ได้ดีอ่ะ มันไม่ค่อยมีเกลือ ขนนกขนาดขนนกอันนี้ผมยังว่าไม่เกลือเลยนะ เพราะว่ามันมันใช้เยอะหลังๆ มันใช้อัพทีใช้สามสิบสองอันอ่ะ ซึ่งมันก็มันมันมันก็ มันก็หาไม่ได้ง่ายนะ เอาจริง ๆ แล้วผมก็แบบอยากจะเก็บเศษเอาไว้ ไม่ได้อยากย่อยมันเพื่อไปซื้ออ่ะ ผมก็อยากเก็บเศษเอาไว้เพื่อไปซื้อพวกขนนกแดงหรือขนนกขาวที่มันเป็นบวกบวก damage เป็นเปอร์เซ็นต์แทนเพื่อไปอัพ เพราะอันนั้นมันใช้เยอะนะครับ โอเคครับคร่าวๆของอัปเดตของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็พยายามทำช่องใหม่อยู่ แล้วก็อยาก ทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ยังไง ถ้ามีคลิปอะไรหรือมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย